อะไร
ใส่
ใส่
ถอด
ขั้นตอนการใส่ชุด PPE 1ถอดรองเท้าออก 2ใส่ leg cover
เขาว่านี้ถอดรองเท้าออก
ต้องแบบใส่แล้วทำเป็นเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
3ล้างมือ ใส่ชุดหมีสีขาว ไม่ต้องเรียกข้อ1 2 3เลยนะ ชุด หมีสีขาวเลยเหรอ
ได้แล้วแต่ ใช่ใช่ต้องคนใส่แล้วอาจจะเป็นหมูอยู่
ใส่เฉยๆ
เข้ามาได้เขาถ่ายวิดีโออยู่
ถ้าทางการ
คำสั่งแปลกๆนะเข้ามาได้เขาถ่ายวิดีโออยู่
ไม่รู้นะคะ
ออกไปได้ ออกไป
ได้นี่ซ้อมอยู่นี่ซ้อมอยู่พี่เก๋ซ้อม
เหมือนแหนมไปย่นเลย
รองเท้าบูท
อันนี้เบอร์ไหนนะ
เบอร์ S
อ้าวเบอร์ S เป็นไงรองเท้าบูทมันเลือก
นี่เป็นการสาธิตพีชีพมากๆเลยนะคะ
เออเขาใส่แบบเนี้ยใหญ่ใส่แบบเนี้ยเล็กแล้วก็ใส่รองเท้าบูท
ใส่ทีหลัง
อ๋อ
ต้องใส่N95ก่อน
ใส่ได้ด้วยรองเท้าบูท
จับได้
ล้างมือ
ล้างให้มัน
ใส่ N95 ใส่ N95 mask ทดสอบ test fit test
ทดสอบไงวะ
ใส่ N95 mask ก่อน
อ่ะสมมติ
ใส่ให้เป็น professional อ๋อไม่ใส่เหรอ
ใส่สมมติ
fit test ว่าใส่แน่ใส่
fit test นี่ทำยังไง
ดีให้ข้ามขั้นตอนนี้ไป
ไม่ต้องอ่านก็ได้
ต้องหมดได้แค่นั้นก็ต้องอ่านหมด ใส่ดึงฮูดให้คลุมทับหมวก
ฮุดกูอยู่ไหน
นี่แหละมันจะหลุดนะ ไม่เป็นไรออฟคือตอนนี้มันจับได้ทุกอย่าง
ตอนนี้ยังไม่
ได้ไม่ต้อง sterile
ไม่ต้อง sterile จับไปให้หมด
ใส่ถุงมือชั้นในคู่ที่หนึ่ง
สีอะไรดี สีขาว
คือโดยหลักการน่ะพี่เขียนแนะนำว่า ตัวนี้มันต้องชิดกับตัวนี้เวลาดึงต้องไม่หลุดไง
ใส่ถุงมือ
นี่ไงเห็นยังว่ามันรัดไม่ได้
ทับปลายแขนเสื้อทั้งสองข้าง
ต้องทับหมดไง เชื่อเราใส่ถุงมือ sterile ดีกว่า
ไปหาถุงมือ
เดี๋ยวเอาถุงมือ sterile มา
เอามาแล้ว
เบอร์อะไรใส่
อันนี้ละเนี่ยอันนี้ละฮอด
พร้อม
ต้องมีคนช่วยไหม
ช่วยได้แต่เรา
คือตอนแต่งจริงอะช่วยได้แต่ตอนถ่ายอาจจะ
เอาไม่ต้องใส่แขน
แขนฉันอยู่ไหน
โอ้ยอย่างกับเอสกิโม
มันร้อนเพราะอีนี่แหละ
ถูกค่ะ
ที่ถูกเมื่อกี้อาจารย์สนับสนุนว่ามันร้อนเพราะอีนี่แหละ
แล้วถุงมือ
ใส่ถุงมือชั้นนอกคู่ที่สองให้ถุงมือคลุมทับปลายแขนเสื้อพลาสติก
เริ่มอ้วนแล้ว
ตอนนี้ฉันยังไม่ร้อนหรอกเพราะหน้าฉันไม่ได้ถูกปิดด้วย N95 ถ้ามี N95 ตับแตก
เลย
ขั้นตอนสุดท้าย
ร้านนี้ต้องเป็นสีฟ้าถูกไหม
ใส่ face shield คือไม่รู้ถูกหรือเปล่าท่านยังไม่สรุป
วันนี้เขาเรียกประชุมอีกหัวหน้าไม่ไปหรอ
เขาประชุมกันแล้วด้วย
ตั้งแต่เที่ยงอ่ะประชุมขอคณะน่ะ
แล้วมึงบอกว่าไง